ร้านต่อมานะฮะครับอยู่ในรายการช่องพวิสเวลนะครับ หลังจากศาลเจ้าแสงธรรมก็คือข้างหลังเป็นศาลเจ้าแสงธรรมเนาะ ก็คือเดินตรงมาอยู่ตรงข้ามเลยแหละ ก็คือพอเดินมาตรงข้ามศาลเจ้าแสงธรรมปุ๊บเราก็จะเจอกับร้านชื่อว่า ร้านตู้กับข้าวนะครับ ก็ร้านตู้กับข้าวนะฮะพอเราเดินมาอีกนิดนึงเนี่ยเราก็เจอกับ ร้านเป็นโรงแรมที่มีชื่อว่าออนออนก็เป็นอีกหนึ่งฉากในซีรีส์เหมือนกันนะครับแต่เราไปดูในโรงแรมกันดีกว่านี่คือโรงแรมออนออนนะครับ แต่เข้ามาปุ๊บเจอกับ วันคริสต์มาส หลังจากเรากินอาหารกลางวันจากร้านตู้กับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อกันที่ร้านที่มีชื่อว่า Tori Ice Cream นะครับผม แล้วเราก็ได้มานะฮะไอติมของร้าน Tori Ice Cream ครับคิวคือแบบยาวมากๆเข้าไปนั่งคิวรอประมาณ17คิวเราก็เลย take away กลับบ้าน อันนี้กินกำลังกินรสอะไรอยู่อ่ะเนี่ย
อันนี้คือ Irish Coffee and Brownie อ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมมันเป็นยังไงรสชาติ
หอมกาแฟนะขมๆหน่อยแต่ว่า คนชอบกินกาแฟน่าจะชอบ แล้วก็มีรสบราวนี่หน่อย อีกอันนึงก็เป็น อันนี้คือกะทิอัญชัน และอันสุดท้ายไหนวะ อันสุดท้ายเนี่ยรสกล้วยอันกล้วยมัฟฟินทำไมหน้าแกแหย่ขนาดนั้น อร่อยออกฉันชอบ
ป่ะเจ็บร้อนใน
จะนั่งรอนี่ไหม
มันก็อร่อยดีนะแบบเวลา ร้อนๆแล้วก็กินก็อร่อยเย็นๆ
ไปด้วยกินให้เราหมดก่อนแล้วไป
แต่ป่ะเราไปไหนกันต่อนะ
ไปที่มังกี้ต่อ
ไปเราไปร้านทีมังกี้กันดีกว่า
มันอยู่ติดกัน
ทีมังกี้กับหนุมานนะฮะเป็น zipline นะครับผม
ไปทีมังกี้คือคาเฟ่
อ่ะอีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นมาการองแซนด์วิชส่วนข้างในเนี่ยเป็น mixed berry cheese pie นะฮะ
ก็คือกินไปแล้วเกือบหมดแล้ว
อืม รสชาติก็คือ มันมีความแบบเบอร์รี่หลาย ๆ อย่างผสมแบบเป็น mix berry จริง ๆ แล้วก็แบบมี crumble ของ ชีสพายให้กิน แล้วก็ตัวมาการอง shell เนี่ย อันเนี้ย มันแบบมันมีกลิ่นเหมือนเป็น rose นิดนึงก็คือแบบกินแล้วแบบ <laughs> มันอยู่ในทุ่งกุหลาบหอมๆอ่ะไปไปเราไป
โอ้โห
กินเสร็จเราไปเล่นอะไร adventure กันดีกว่า แล้วเราก็มาถึงกับ Tree Monkey Cafe แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปเล่น Flying หนุมานก่อน ใช่ไหมวะ
หนุมานเวิลด์เว้ยไปหนุมานเจ๊งไปแล้ว
อ้าว เออว่ะอันนี้เป็นหนุมานเวิลด์นะฮะ เป็นหนุมานเหมือนกัน ได้ได้ได้แล้วมาดูกันดีกว่า หลังจากเราไปเล่นอะไรนะหวาน Flying หนุมานมาแล้ว ก็คือไปเล่น zipline มาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างหวานกับการเล่น
เหนียว <laughs> มันเป็นช่วงแบบป่าฝนนะเนาะ
เหนียว
เหนียวชื้น แล้วฉันดิวซ่าดูทั้งโจนะคะ
อืม
ใส่กางเกงยีนขายาว คุณต้องไปใส่ขาสั้น วันนี้คิดอะไรถึงใส่ขายาวมานะ
อาจจะร้อนแหละ ก็คือเขามีผ้าผูกหัวมาให้ด้วย ซึ่งก็คือเอาออกไม่ได้ เพราะว่าเอาออกปุ๊บผมคือพังเลย
ฉันตายลงอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาอีกละ
แล้วก็มาสู่ฐานที่ชื่อว่า อสุรพัฒน์พาชมป่านะฮะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า
สะพานเหล็กธรรมดาแหละ
ก็คือเป็นสะพานเหล็กธรรมดาแหละ แล้วก็เดินได้ทีละคน
ทำไมเดินแบบกลัวขนาดนั้นคะ
เดี๋ยว
<laughs> เดินจงกรมเหรอ
<laughs> เก้า เก้าหนอ อ่ะปะอุ้ยมีคนสะกดรอยตามเราด้วยอ่ะ เข้ามาในป่าแบบโอ้โอ้โอ้ป่าเต็มไปหมดเลย ก็คือเป็นป่าแบบป่าจริงๆสะพานไม้ป่าแล้วก็เหล็ก หวานได้ไหมเร็ว
มีต้นสตอด้วย
ไหนนี่ต้นสตออยู่ไหนนี่
ต้นสตอ ไปค่ะ
ไปไหน ไปทางนู้น ไปทางนู้น
เนี่ยที่เมื่อกี้แล้ว
อ๋อเหรอป่าป่าป่า เรามากิน เครื่องดื่มกันต่อที่ Tree Monkey Cafe
ได้นั่งบน
ไปนั่งบนตารางนะคะ ห้ามกระโดดลงไปนะคะ
มี
อันนี้เป็นกูหลง
ก็คือไม่กินกาแฟก็คือกินชาได้
ถ้าไม่กินกาแฟก็กินโค้ก บรรยากาศดีอะ
ไม่แต่เมื่อกี้นั่งตรงนั้นก็ดูดีดูเขาเอา
บัญญันซีว่าต้นไทรเหรอ
ฮะ
บัญญันซีอะ
ทำไม
ไปแล้วแล้วกลับไปเล่น paddle board กันดีกว่า
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาถึง เป็น Top of the Reef นะครับ เป็นบาร์ของทางโรงแรมเป็นอิตาเลียนบาร์นะฮะ แล้วก็กำลังจะเดินไปดูวิว พระอาทิตย์ตกดินนะครับผม ก็ตอนนี้เราลงกันมาอยู่ในหาดของทางโรงแรมนะฮะ มุมทะเลสวยๆ มากมายหาดทรายสีขาวแล้วก็มุมทางข้างหลังอันนั้นจะเป็นโรงแรมสีพันวานะครับผม แต่เราไปเดินเล่นริมชายหาดกันดีกว่า
กลัวคนไม่รู้เหรอคะว่าทานโค้กถึงต้องเปิดกระป๋องใส่ไม่ได้
วันสุดท้ายของการท่องเที่ยวที่ Phuket นะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่ แบมบูบาร์ในโรงแรมนะครับ ก็จะเห็นวิวทะเลสวยๆ แบบนี้
แบบไหน
ก็มานั่ง กิน soft drink รอเช็คเอาท์ อร่อยอ่ะ
โอ้
อ๋อ โค้ก
โอ้ขนลุก
อ๋อ โอเค โปรแกรมกล่องสุดท้ายนะฮะ ก็มากินอาหารทะเลที่ร้านชุมพาซีฟู้ดตรง หาดราไวย์นะครับ กุ้ง ใหญ่มาก
หอยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ๆหอยก็คือแบบ
ก็คือไม่สนใจเบาแล้วกินอย่างเดียว
อร่อยกินแล้วกิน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 